สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
แหม่มณปภัสสังทองค่ะ
ดิวกุลิศลาองสาราค่ะ
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ APA Financial News ค่ะ รายการที่รวบรวมข่าวสารทางการเงินการลงทุน จากทั่วทุกมุมโลกค่ะ วันนี้เราสองคนจะนำข่าวสารเรื่องใดมาอัปเดตให้กับทุกท่านได้ทราบ ขอเชิญทุกท่านรับชมรับฟังไปพร้อมๆกันเลยค่ะ
วันนี้เราจะมาเปิดเผยค่ะ 10 แนวโน้มเศรษฐกิจปี 2022 กันค่ะพี่แหม่ม
ค่ะ
เว็บไซต์ค่ะ ข่าวหนังสือพิมพ์ Financial Times นะคะ เขาเผยวิเคราะห์ 10 ทิศทางแนวโน้มเศรษฐกิจในปี 2022 มานะคะ โดยเขาบอกว่าเขามีเป้าหมายเพื่อให้นักลงทุนทั่วโลกค่ะ เตรียมพร้อมตั้งรับ แล้วก็เผชิญกับความท้าทายที่จะมาถึงค่ะ
นั้นมีอะไรบ้างเรามาทำความรู้จักแนวโน้มแรกกันเลยนะคะ แนวโน้มแรกคือเขาบอกว่าประชากรโลกที่ลดลงเนื่องจากโควิดทำให้คู่รักแล้วก็คู่สามีภรรยาทั่วโลกค่ะ หมดความต้องการที่อยากจะมีลูกค่ะ เพราะไม่อยากให้ลูกๆของเราหรือว่าเด็กๆเนี่ยต้องมาเผชิญกับโลกในยุคที่อยู่ในช่วงล็อกดาวน์ซึ่งจำนวนประชากรโลกที่ลดลงเนี่ยทำให้การขยายตัวเติบโตของเศรษฐกิจเนี่ยลดลงตามไปด้วยค่ะ
สำหรับเทรนด์เศรษฐกิจที่2นะคะพี่แหม่มก็คืออัตราการเติบโตของจีนค่ะ ทุกวันนี้เราจะเห็นได้เลยว่าอัตราการเติบโตของจีนก็ชะลอตัวลงเนาะอย่างเห็นได้ชัดเลยนะคะ
ค่ะ
ส่วนหนึ่งค่ะเขาบอกว่าเป็นผลมาจากอัตราการเกิดที่ลดน้อยลงคนไม่ค่อยมีลูกกันค่ะ
ใช่ค่ะ
ทำให้รัฐบาลค่ะต้องแบกรับภาระค่าใช้จ่ายที่สูงขึ้น
อืมค่ะ
โดยตัวเลขปีที่ 2021 ชี้ว่าอัตราการเติบโตของจีนนะคะ
21
คิดเป็น1 ใน 4 ของ
ใช่ค่ะแล้วก็เทรนด์ที่3ค่ะที่พูดเรียกว่าเทรนด์นี้ไม่พูดถึงไม่ได้ก็คือกับดักหนี้ค่ะที่พอกพูนสั่งสมมาตลอดในช่วง
GDP ของโลกนะ
40 ปีที่ผ่านมาแล้วก็การระบาดของโควิดเนี่ยก็ทำให้ระดับหนี้ของหลายประเทศทั่วโลกพุ่งทะยานอย่างรวดเร็วโดยมีปัจจัยหลักมาจากที่ภาครัฐเดินหน้ากู้หนี้นะคะกู้เงินมหาศาลเลยค่ะเพื่อที่จะมาประคับประคองเศรษฐกิจให้อยู่รอดในช่วงล็อกดาวน์ในจำนวนนี้มีถึง 25 ประเทศค่ะ
สำหรับด้านเทรนด์ที่ 4 ค่ะที่ต่อเนื่องมาจากช่วงปลายปี
ครอบคลุมใน
2021 นะคะคืออัตราเงินเฟ้อที่พุ่งสูงขึ้นอย่างมากค่ะเงินเฟ้อในครั้งนี้เนี่ยอาจไม่เหมือนกับภาวะเงินเฟ้อที่เคยเกิดขึ้นมาในช่วงศตวรรษที่ 1970 ในอดีตค่ะ
ค่ะ
เพราะว่าในปีนี้ในปี 2022 ค่ะ
อืม
รัฐบาลหลายประเทศมีแนวโน้มที่จะหาหนทางการลดค่าใช้จ่ายของตนได้ดีขึ้นนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ทุกวันนี้ต้องยอมรับว่าเรามีการเปลี่ยนแปลงของเทคโนโลยีแล้วก็ดิจิทัลเข้ามาทำให้ ต้นทุนต่างๆมันราคาถูกลงลดลงค่ะใช่ค่ะ
ถูก นะคะต่อไปค่ะเป็นเรื่องของเทรนด์ที่
พี่แหม่ม
5 ค่ะ เทรนด์นี้เขาบอกว่า Greenflation นะคะ หรือภาวะเงินเฟ้อจากกระแสรักสิ่งแวดล้อม เนื่องจากนะคะปัญหาการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศที่เป็นสาเหตุทำให้เกิดภาวะโลกร้อนนั่นเองนะคะ ส่งผลให้ราคาพลังงานสะอาดเนี่ยมีแนวโน้มปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นจากนโยบายสีเขียวนั่นเองที่เขาเรียกว่าเพื่อสิ่งแวดล้อมของภาครัฐในประเทศต่างๆสวนทาง
สำหรับเทรนด์ที่ 6 นะคะคือความย้อนแย้งในเรื่องของผลผลิตและก็ผลงาน ความย้อนแย้งเนี่ยดังกล่าวมันเกิดขึ้นทั่วโลกเลยนะไม่ใช่แค่บ้านเรานะคะข้อเท็จจริงที่ว่าการปรับตัววันนี้เรานำเทคโนโลยีเข้ามาใช้ในช่วงในการทำงานเนาะในช่วงโควิดไม่ได้มีผลต่อการเพิ่มผลผลิตหรือผลงานแต่อย่างใดนะคะแต่ยิ่งเรานำเทคโนโลยีดิจิทัลเข้ามาทำให้ชั่วโมงการทำงานของคนเนี่ยมันเพิ่มมากขึ้นค่ะแต่มันก็ไม่หมายความว่าเพราะมันหมายความว่าเราสามารถทำงานได้ทุกที่ทุกเวลาเลยนะคะพี่แหม่ม
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
แต่ว่าแหมแม้จะชั่วโมงการทำงานมากขึ้นคุณชมาก็บอกว่า ยิ่งทำให้ผลงานของคนเนี่ยมันลดลงหรือเปล่าคะ
เทรนด์ที่ 7 แล้วค่ะ คือ Data Localization รัฐบาลหลายประเทศนะคะ ออกมาตรการสกัดขัดขวางไม่ให้ข้อมูลภายในประเทศเนี่ยไหลเวียนไหลออกข้ามพรมแดนไปได้อย่างง่ายดายนะคะ
ค่ะสำหรับเทรนด์ที่
โดย
8 ค่ะคุณชามาได้พูดถึงภาวะสบู่หดตัวค่ะหรือว่า bubble deflation นะคะ
ค่ะ
คุณชามาชี้ว่าในช่วงปีที่ผ่านมาราคาของสินทรัพย์ในตลาดทั้งหมดค่ะรวมถึงตัวที่ฟองสบู่ชัดเจนเลยนะ
ค่ะ
ต่างปรับตัวลดลงค่ะเฉลี่ยประมาณ 35% จากระดับสูงนะ
ค่ะ
ค่อยๆหดตัวลงค่ะเป็นสัญญาณว่าฟองสบู่เนี่ยมันกำลังหดตัวลงแล้วนะฉะนั้นคุณชามาบอกว่ามีข่าวดีนะคะคือภาวะฟองสบู่หดตัวดังแบบนี้เนี่ยมันมักจะคัดกรองผู้ที่แข็งแกร่งค่ะพี่แหม่ม
ค่ะ
ที่จะเหลือรอดและไปต่อกับเราค่ะ
8นะคะ ต่อไปค่ะ เทรนด์ที่ 9 ค่ะ เขาบอกว่านักลงทุนรายย่อยค่ะ จะชะลอความร้อนแรงในการลงทุน หลังจากที่แห่แหนเข้ามาลงทุนอย่างอุ่นหนาฝาคั่งในปีที่ผ่านมาเนาะ โดยคุณชามาเนี่ยกล่าวว่านักลงทุนรายย่อยในปีนี้นะคะ ปี 2022 เนี่ยเขาเริ่มจะคิดมากขึ้น คิดรอบด้าน คิดรอบคอบ โดยในการลงทุนเนี่ยเขาจะเรียกว่าใช้วิจารณญาณหรือว่าคิดมากขึ้นนั่นเองนะคะ แม้ว่าตลาดจะมีความเสี่ยงน้อย หรือว่าความเสี่ยงของตลาดเนี่ยจะลดลงก็ตาม เพราะอะไรทราบไหมคะ เพราะไม่อาจจะกู้เงินมาลงทุนได้ง่ายๆเหมือนเมื่อก่อนแล้ว ฝ่ายธนาคารสถาบันการเงินต่างๆเนี่ยเขาก็จะพิจารณาเรื่องการปล่อยสินเชื่อเยอะขึ้น
ยากขึ้นสำหรับเทรนด์ที่ 10 ค่ะคุณชามาก็แหมไม่ตกเทรนด์ค่ะพูดถึง Metaverse ค่ะ
ค่ะ
เป็นเทรนด์สุดท้ายนะคะเศรษฐกิจจริงที่คุณชามาหมายถึงคือต่อให้เทคโนโลยีอนาคตมันล้ำไป
ค่ะ ค่ะ
เรามี Metaverse ยังไงค่ะ
ค่ะ
ความต้องการที่จะใช้ทรัพยากรของมนุษย์ก็ยังไม่เคยลดลงค่ะ ต่อให้คุณอยู่ในโลกของ
อืม
Metaverse ได้
ค่ะ
โลกปัจจุบันก็ยังต้องใช้ทรัพยากรธรรมชาติอยู่
และนี่คือยังไงคะน้องดิว10 เทรนด์นะคะ
10 เทรนด์ค่ะของเศรษฐกิจโลกในปี 2022 ค่ะ
ใช่ค่ะที่พวกเราสองคนนะคะนำมาฝากให้กับท่านผู้ชมทุกท่านนะคะแล้วก็เรียกว่าบทวิเคราะห์ทั้ง10ทิศทางแนวโน้มเศรษฐกิจในปี 2022 นี้นะคะคิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์กับทุกท่านนะคะ สำหรับวันนี้นะคะพวกเราสองคนก็น่าจะต้องขอบคุณทุกท่านนะคะแล้วเจอกันใหม่สำหรับ APA Financial News ค่ะสำหรับวันนี้ค่ะเราสองคนนะคะขอบคุณแล้วก็สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ